สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับในส่วนของการเล่น Katarina ที่ได้ในส่วนของ Power Snack Max Arcana ครับ คือสามารถเพิ่ม เอ พี พลังเวท ขึ้นได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดเลยนั่นเองครับ บอกเลยว่าโหดมากๆเลยนั่นเองนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเปิดได้เนี่ยสามารถเล่นได้เลยนั่นเองครับล็อบบี้ห้องนี้นะครับทุกคนก็เป็นล็อบบี้ระดับ Prismatic นั่นเองครับ บอกเลยว่าตึงไปอีกนะ แล้วก็มีคนทักทายครับ ตอนแรกเนี่ยเขาสวัสดีผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาสื่อถึงใครนะ แต่พิมพ์ Have a chill day มาเนี่ยก็คงจะหมายถึงผมแหละ เพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่พูด Have a chill day ถูกปะเออ ก็น่าจะหมายถึงผมนั่นเองครับ Katarina เราสองดาวด้วยนะทุกคนทำให้เราแบบ force เล่นเลยแล้วกันนะ มันได้สองดาวบอกเลยว่ามันเป็น choice ที่ดีครับที่จะเล่นเนาะสองบาท reroll นั่นเอง มาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับซ้ายนี่คือน่าหยิบมาก แต่ถ้าหยิบไม่ได้ในส่วนของ Battle Academy อันนี้น่าจะหนักโอ้แล้ว roll ได้ในส่วนของ Crystal Gambit ครับน่าเล่นมาก ผมน่าจะเลือกเป็น Pandora Item เนอะเพราะว่าเผื่อได้ของแสงที่ใช้กับ Katarina ได้ดีๆครับ ก็โอ้โหได้เป็น Strategy เนาะแต่เหตุที่หยิบมานะครับ เพราะว่าไอเทมเราก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ใช้ Power Snack ครับ ไม่มีอะไรดีเลือก Dark Amulet แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดใหม่นะ หาอันดีๆครับ โอเคแล้วมาแล้วครับ Max Arcana ได้รับพลังเวทสิบห้าครับ แล้วก็ได้รับถาวร หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อโค่นล้มศัตรูได้ ก็กดเลเวลเติมในส่วนของบาชั่นเลยนะ ลืมซื้อนี่เว้ย กาเลนทุกคน โอเค จะเป็นกาเลนละ นี่เห็นน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดเนาะ นี่สาม Battle Academy แล้วก็ สองบาชั่นนั่นเองครับเทมยังไม่ slam เนาะค่อย tier ไว้ก่อน โอเคมาที่สองขีดหกเลยนะ แพ้ไปสองคนแล้วก็ position เป็นแบบนี้เปิดในส่วนของ Executioner ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ value ในส่วนของไอเทมแสงเลยนะ เพราะว่าผมยังแบบ roll หาอันดีๆไม่ได้ทุกคน ผมอยากได้เป็นฮอสแสง นาชอแสงหรือ Edge of Night แสงนะทุกคน แล้วดูคนนี้ดิ เขาเลเวลหกเนาะจาก augment แรกแล้วก็มี Battle Academy สี่แล้วนะโหเท่ากับ contest ผมเนาะโอเคแล้ว Max Arcana ผมประมาณค่าไปได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะครับจากเริ่มต้นที่ สิบห้า นะก็ได้อยู่ครับไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่จริงๆคือถ้าค่าได้เยอะกว่านี้จะโหดมากนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป solo level หกนะครับเล่นในส่วนของ Katarina นะยังมีคนมาครับเพราะว่าได้ในส่วนของบาชั่นแล้ว เป็นริโอน่านะอยากได้มากครับ น่าจะไหวนะตรงนี้ค่าได้เรื่อยๆ ฟาร์ม เอ พี ไปก่อนครับ BeeChilling ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตรงนี้ชนะไปครับ ไม่มีอีคอนอีกแล้ว มาดูกันที่ augment อันที่สองครับ นี่มี Radiant Refractor ด้วยนะครับทุกคนก็คือสามารถเลือกไอเทมแสงได้เลยนะ ผมชอบหยิบมากนะครับเผื่อมันแบบได้คอนเทนต์นี่คือไอเทมแสงสองชิ้นบอกเลย Katarina เราจะบ้ามาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับได้หรือเปล่านั่นเอง เนี่ยมันได้โชว์จีนแสงไว้ทุกคนมันยังใช้ไม่ได้นะเออหนักอยู่นะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตรงนี้มีชิ้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมเก็บไอเทมไว้ทำเป็นนาชอครับได้ Best in Slot แล้ว ถ้าเปิดได้อีกก็จะดีมากนะ เรื่องของแสงน่าจะเลือกเป็นฮอนะน่าจะเป็น choice ที่ดีสุดครับ เพราะว่าได้ทั้งฟรีแบบเยอะๆมากๆด้วยนะ แล้วก็ถ้าเลือดน้อยก็ดูดเลือดได้แรงครับ ได้แล้วก็ได้ในส่วนของยูมิแล้วด้วยเปิดเป็นไอ้นี่ได้นะครับโอริจี้ครับโอเคเดี๋ยวเรา solo level หกไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วรอบนี้มาเจอในส่วนของ raid ครับ น่าจะไหวครับเพราะว่ามี Edge of Night แล้วก็วาง position แบบนี้เผื่อปาด backline ได้ปาดไปเรื่อยๆครับตรงนี้ โอเคนี่ทำ damage น่าจะไม่ไหวครับมันไม่มีตัดฮิวหรือเปล่านี่เราปาดไปเรื่อยๆครับฆ่าได้ได้ เอ พี เพิ่มเรื่อยๆอย่าให้ได้ฆ่าครับ ตรงนี้ชนะไปครับสาม win streak บอกเลยว่าดีมากครับมาที่สามขีดหกครับได้ power snack อีกอันนึงเนอะแล้วก็ราคามาแล้วครับ ในระหว่างนี้ผมก็ slow roll ไปเรื่อยเนาะมีห้า win streak ด้วยนะครับ แล้วก็การเลน up เป็นสองดาวครับ โอเค ยังขาดอยู่เยอะนะ เป็นบัมเบิลว่ะทุกคน ผมทำ spark แล้วนะ จะได้ตีแรงๆครับ อันนี้ต้อง roll หาในส่วนของ Unstoppable นะ บอกเลยว่าดีมากครับ ถ้าได้นะ มีไหม โอเค ยังไม่มีครับ มีเป็นแท้งซีล่านะ น่าจะเอามาใช้ก่อน น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดครับ ถ้าชนะตรงนี้ได้จะดีมากนะ ผมจะได้เป็นหก win streak เข้ารอบมอนเจอในส่วนของ Battle Academia ครับเวลเจ็ดนะโหมีตราด้วยครับทุกคน เดียวหน้ายังดาวหนึ่งอยู่ครับ เรามียูมิแล้วด้วยนะ เรายังไม่มียูมิว่ะ เราเวลหกมียูมิสองตัวเป็นไง แล้วก็ high roll เอาเรื่องนะ เดี๋ยวปาดไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ปาดปาดครับตรงนี้ ปาดปาดครับแล้วเรียบร้อยครับผม win streak เข้ารอบมอนครับคาตาลีน่าฟาร์ม เอ พี เรื่อยๆครับ มาที่สี่ขีดหนึ่งครับ ในระหว่างนี้ก็ roll อัปเกรดบอร์ดไปเรื่อยๆครับ โอเค แล้วยูมิสองดาวที่เลเวลหกครับคาตาลีน่าแพ้ครับอัพสองดาวครับ เดี๋ยวเราใช้ power snack ใหม่ครับ ตรงนี้สี่ขีดหนึ่งแล้วผมยังไม่ได้ไอเทมที่มันหมุนดีๆเลย โอเค แล้ว unstoppable มาครับ ผมน่าจะเลือก ไอ้นี่ไปเลยนะ unstoppable แล้วก็ไม่รอแล้วใส่เป็นวอร์มอกไปเลยครับ เลือดบึ้มๆ แล้วก็ได้ฮิวด้วยนั่นเองครับทุกคน ไม่รอแล้ว โอเค แล้วคนนี้ อ่ะโอเคล้วงครับ position ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ BeeChilling ตรงนี้ คือถ้าได้ไอเทมแสงสองชิ้นคาตาลิน่าเนี่ยจะบ้าเลยครับ แต่ก็มันหมุนไปกี่ตาแล้วมันยังไม่ได้ที่ผมต้องการเลยก็ผมไม่รอแล้วแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีหก win streak ด้วยเนาะ ครับก็เป็น choice ที่ดีนั่นเองครับ ในการที่เราจะใช้เลยนะเพื่อให้มันสามารถชนะได้อย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้ก็เจ็ด win streak ไป มาดูกันที่อเมนอันสุดท้ายนะห้องนี้ห้องรุ้งก็บอกเลยว่าอันสุดท้ายก็ควรหาอะไรดีๆ ที่มันทำให้เราเก่งๆนะครับ อันกลางนี่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรา roll หาก่อน uplink นี่อาจจะไม่ใช่นะทุกคน โอเคอุ้ยแล้ว roll อันแรกอันนี้น่าจะดีปะ เพราะว่าเราได้ item ล็อตมาอีก ห้า อัน แล้วก็มีแพนโดล่า item ด้วยตอนสุดท้ายแล้วก็ได้ item ที่เราต้องการใช่ไหมแต่ choice ที่ดีที่สุดนะโหตานี้หยิบแต่ item ว่ะไม่มี combat เท่าไหร่นะ โอเคผมทำกันเบสไปเลยนะครับทุกคนก็ตรงนี้น่าจะทำเป็น ลาบาดอนนะ แล้วก็อยาก roll ให้ราคากับ Katarina up นะ มีไหม มีผ้าไหม โอเค ไม่มีครับ โอเคราคาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้สักทีโอเคแล้วราคา up ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว และรอบนี้ครับมาเจอในส่วนของซามิล่าครับ โอ้เขาวาง position หลบ Katarina ผมกันหมดเลยนะ ปาดปาดครับตรงนี้ โอ้ยโดนยิงแล้วโอ้ย อิเซไก ปาดปาดครับ เรียบร้อยหายไปเลยครับเอ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวในพอแล้วครับปาดปาดครับนี่แล้วฮิวขึ้นมาครับ พอแสงนี่บอกเลยว่าโคตรดี ปาบเรียบร้อยครับแปดวิสตีครับตึงจัดฮะ กลับมารอบแล้วครับก็ roll ไปเรื่อยๆเนาะถ้ามันแบบใกล้ฮิตแล้วผมน่าจะ roll แบบเยอะเลยแหละ ได้นี่ว่ะผมว่าผมเปลี่ยนเลยดีกว่าได้ Light มาคือดีมากนะได้ Executioner แล้วก็ได้ Mentor ด้วยครับแต่รอบนี้ครับมาเจอเมกฮาม่าเนาะ ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นอะไรนะเขาเล่นซ็อกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ แต่เล่นเมกแล้วหนึ่ง โอ้แรงมากแรงมากปาดปาดครับตรงนี้ปาดปาดครับแล้วเรียบร้อยครับ ไฟลุกแบบนี้ครับหาอะไรดีครับหยิบเป็นก่อแล้วกันนะต้องการของแทงให้ราคาสามชิ้นครับกลับมากันต่อครับเราโรเรื่อยๆเนาะ เมื่อไหร่จะฮิตเนี่ย เอคาตาขาดเอ้ยอยู่มีว่ะ
Head on you means
เเก็บไว้ก่อน ของแท้งผมว่าผมทำซันไฟไปเลย แล้วค่อยหากากอย Unstoppable บวกกากอยเก่งมากนะเดี๋ยวผมค่อยย้าย Utility สักอันหนึ่งเนาะ โอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอ อุ้ยสิงบูบัฟว่ะบัฟแสงซะด้วยเอาเรื่อง โอ้โดนยิงทีคือตัวหายแน่นอนนะเนี่ยไหวไปไม่รู้ครับ โอ้โหหายไปเลยอะไม่ไหวครับ position ได้ไม่ดีเท่าไหร่ เอแพ้เลยครับ เอ ซี โหครับแพ้ไปเมื่อกี้กลับมา roll กันต่อครับอยากได้สามดาวแล้วโอเคเราได้ราคาครับ อีกนิดนึงแล้วกันค่อยไปเนาะโอเคครับเราไม่เจอในส่วนของไคซาและมัสสามแล้วไคซาสามด้วยไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าปาดไปเรื่อยๆครับ BeeChilling ตรงนี้โดนสับเรียบร้อยหัวแตกครับเขาทำดาเรียด้วยเนาะโอ้โหไม่ไหวครับโชจินไออีสกายเออร์เฟล โอ้โชจินแสงนะครับแพ้ไปแพ้สองนะโอเคกลับมารอบมอนครับได้ Light roll ไป ไหม ห้าหนึ่งผมน่าจะ roll เยอะนะ มอนตรงนี้ผมอยากได้ในส่วนของกากอยว่ะ จะได้ย้าย utility ใหม่เนาะ
Guardians are in it to win.
โอเค เดี๋ยว roll กันต่อนะครับห้าหนึ่ง ทำกากอยไปเลยครับนี่แล้วก็ย้ายก่อนเนาะ ที่ผมบอกครับผมชอบกากอยนะ กากอยสปาร์ค นี่ เดี๋ยวซันไฟค่อยว่ากันนะเดี๋ยวต่อไปน่าจะออกของแท้งรัวๆนะ เพราะว่า damage ผม ของผมนี่คือครบแล้วนะครับแต่กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ซันไฟคือถ้าใส่การเลนมันจะไม่ position ได้ไม่ดีดิ โอเคเล่นแบบนี้ไปก่อนเนาะ เราค่อย roll จริงๆคือต้อง roll ให้ฮิตเลย นะครับแต่ว่าคิดไม่ทันครับมาเจอในส่วนของ เมกได้โยเนเลเวลเก้ามี level up นั่นเองครับ ตัวนี้โดนปาดแล้วเรียบร้อยหายไปก่อนครับปาดปาดครับตรงนี้ ไหวไหมครับปาดปาดครับ ราคายังเอาให้ครับตรงนี้ฮิวขึ้นมาครับโอ้โหเราปาดไปเรื่อยๆไหลไปเลยครับตรงนี้ชนะไปครับ เงินหกสิบครับเดี๋ยวเรา roll กัน โอเคแล้วทำไวเศษไปเลยนะใส่ไปอ่ะ ตาตาครับ ฮิตเลยฮิตเลยไปเลยตอนนี้คือห้าสองแล้วนะไปหมดเลยดีกว่าครับราคาฮิตครับ Katarina ฮิตหน่อย ชาย หน่อยครับ โอเคได้ฮิตครับฮิตช้ามากนะทุกคนตานี้เนี่ย ไปฮิตหมดแล้วครับแล้วเจอครับคนนี้โอ้โหเราไม่ได้ position เลยเนาะ ดูว่าไหวหรือเปล่าครับปาดปาดก่อนครับตรงนี้ ยูมิก็ฮิวให้ครับปาดปาดครับ ราคาเราเอาให้อยู่หรือเปล่า โดนไปครึ่งหลอดครับปาดปาดครับแล้วไหลไปแล้วครับ BeeChilling ตรงนี้คาตาลีน่าปาดปาดแล้วเรียบร้อยครับ carry ตายครับเหลือแต่ไอ้นี่คาตาเต้ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วไงใครแคร์ครับเรียบร้อยครับชนะไป เดี๋ยว scout กันหน่อยนะครับคนนี้ลีโอน่าจะสามเลเวลแปดขอหนึ่งตัวได้ไหมพี่ชายโอเคแล้วเจอในส่วนของแรมมาร์คไคสาสามครับเลือดเยอะซะด้วยแสดงว่าฮิตเร็วนะ อ๋อเขามีพิสเมติกทิเก้ตนะครับราคาเนี่ยดูดิดูราคาเราดิโคตรสาม แต่ว่าแรมมัสมันก็ซีซีดิ ดูไหวหรือเปล่าเขาว่าไคสายังเหลืออยู่เลย ปาดปาดครับเรียบร้อยครับ ผมแรมมัสดีคอแสงจะรู้อ่ะ ตายปะเนี่ยมึงตายปะเนี่ยแรมมัสเนี่ย กาเลนเดินมาหน่อยอยากตัดฮิวเอาตัดฮิวมาให้หน่อย ฆ่าเร็วๆ ฆ่าเราเดินมาเดี๋ยวนี้ อุ้ย ยูมิจะตายแล้วโอ้ยยูมิโดนแรมมัสว่ะ โอเคกาเลนมากาเลนมาตัดฮิวโอเคอุ้ย พอดีมีตัดฮิวแล้ว โอ้ยโอเคไหวอยู่ครับชนะไป ของในวงตรงนี้นะครับทุกคนผมเอาเป็นอะไรดีวะเนี่ย ในรายการคาวกะ ผมอยากได้แท้งสามชิ้นกดเลเวลเจ็ดไปเลยครับ ซื้อบาชั่นเร็วลงไปก่อนนะ ผมต้องขึ้นเก้าให้ได้ทุกคนขึ้นเก้าได้ผมแบบตึงเลย ห้าห้านี่คือผมยังอยู่เลเวลนี้อยู่เลยวะเอาซันไฟมาไว้ฝั่งนี้นะ โอเคแล้วเจอในส่วนของ เรดหรือเปล่า โอ้แต่ไม่น่าไหวแล้วหรือเปล่าครับคาดาเราปาดปาดครับ เอาแล้วปาดไปติดนีโกกากอยจะรู้อ่ะ ปาดปาดครับตรงนี้ เรายังเอาให้ครับปาติดแท้ง เดี๋ยวเอาดีพี่โดนนิโกแทงซีล่าครับเฮ้ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าไหลไปแล้วครับไหลไหลครับแล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหแพ้ครับไม่ไหวเฉย แม่งคาตาเล่นไม่เป็นตานี้นะโอเคครับเรามาต่อกันเลยครับผม position มาฝั่งซ้ายบ้างนะเพราะว่าผมเห็นเขาแบบวางแต่ฝั่งซ้ายอะ คาตาผมปาดปาดครับไหลไปตรงนั้นกลับมาหรือเปล่านี่ครับเรียบร้อยครับแล้วกลับมาครับตรงนี้ไหลปาบปาบปาบ นี่ครับพอแบบ backline เขาตายเนี่ย คือชนะง่ายมากนะโอเคแล้ว top four เรียบร้อยครับ กลับมาที่หกขีดหนึ่งครับผมกดแปดไปเลยแล้วก็อยาก roll เปิดในส่วนของเจ็ด Battle Academy ครับแล้วก็ได้ลีโอน่ามาครับดีมากแล้วไลท์อัปเกรดครับรีซินอาจจะยังไม่ได้ใช้แล้วมีเจสมาเปิด trade คุณภาพได้เลยครับเรียบร้อยครับเจ็ด Battle Academy รอขึ้นเวลเติมในส่วนของจันนาครับ ตรงนี้ผมว่าผมขายทำ econ เลยได้ แล้วก็ย้ายในส่วนของ item ได้เลยนะครับ กากออีกไหมโอเคกากออีกนะครับ ย้ายไปรีโอนารับจบครับ แล้วก็ซันไฟยูทิลิตี้อยู่ฝั่งนี้นะ เพราะว่าคาตาเราอยู่ฝั่งนี้ ก็เจอในส่วนของเอเทอร์อะคาเดเมียเจ็ดเนาะ โอ้โหรีโอนาสองดาวสองตัวครับ ไหวไหมครับ ปาดปาดครับเรียบร้อยไหมโดนเซลฟินแคสก่อนโอ้ย scout ดูครับ ตรงนี้ผม scout ดูเขานะ เขาเจอตัวปลอมแล้วครับ ผมก็ชนะไปครับ ผมขาย econ เลยนะ เก็บยูมีไว้ด้วยวะ เหลือสามคนสุดท้ายครับ แล้วก็เก็บในส่วนของจันน่าไว้ด้วยนะ ได้จันน่ามาแล้วนะครับ เอาขึ้นเวลนะ โอเคครับ แล้วมาเจอเลยครับ โอ้เป็นบวกแอร์ด้วยนะ นี่แล้วเราวาง position ได้ดีครับ ปาดไปแล้วครับ backline เรียบร้อยครับ แล้วหายไปเลยครับ ไอ้นี่ฮิตแล้วนี่หว่า ไอ้ดาเรียละถูกปะ โอเคไหวอยู่ครับ แต่ว่าถ้าผมติดแท้งนี่คือผมหนักอยู่นะ คือคาตาลิน่าเนี่ยมันเป็นตัวโกงเว้ยทุกคน เพราะว่ามันล้วงได้เนี่ยแหละ มันอารมณ์กึ่งกึ่งแอดแหละเนาะ ก็ชนะไปครับ โอเคแล้วมาต่อกันเลยครับ เขาวาง position หลบผมนะ ผมแพ้ได้เนี่ย โอเค ถ้าใครสาฟรีนะ ปาดครับแล้วปาดหน่อย ปาดปาดครับ แล้วเรียบร้อยหรือเปล่า ติดแท้งตรงนั้น โอ้ยโอ้ยแปลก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  อ้าวแล้วแล้วคาตาลิน่าเราไปทำอะไรตรงนั้นนะไม่ปาดใครสาล่ะพี่ชาย เฮ้ย เอาแพ้เฉยครับเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเขาได้ยิงฟรีเนี่ย ผมก็แพ้ได้นะ ของในวงตรงนี้เราเอาอะไรดี เอาอะไรที่ประกัน อุ้ย หยิบไม่ทัน ว่าน่าจะกดเลเวลไปเลยครับ เติมจันนาครับ นี่แล้วเทคุณภาพมาแล้วครับ BeeChilling ใส่ให้อิสราเอลไปแล้วกันนะ จะไหวไหมไม่รู้ครับใช้ไม่ทันด้วยครับโอเคครับ เรามาเจอกันเลยครับ เขาน่าจะ panic เนาะผม scout เขาค่อนข้างเยอะนะ เขาเอาไอสักกลับมาครับ แล้วคาตาลิน่าเราปาดไปแล้วครับอยู่ตรงนั้นปาดเรียบร้อยหายไปก่อนครับโดนดาริสสับแล้วไง เอเอเราไงพอแล้วเขายังมาติดแทงเราครับ แล้วเราก็ปาดไปเรื่อยครับแรมมันเขายังรอดอยู่ครับ แล้วตรงนี้ปาดไปครับดาริสหายเรียบร้อยครับแอดเขาโดนลุมอยู่ครับโดนริวน่าสับครับแล้วรามัดอยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับแล้วชนะไปเลยครับคาตาลิน่า Max Arcana นะผมไปเช็คมาย้อนหลังเนี่ยทุกคนมันประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นะ ซึ่งมันเยอะมากนะ คือปาดแบบแรงมากทุกคนครับ ถ้าเพื่อนๆได้ Max Arcana คาตาลิน่าสองดาวแบบแบบตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมาก โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็น comp อะไรอีกก็บอกมาได้สงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น